ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าใน ยู เอส หรือประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยบางทีเราได้ยินเขาพูดว่าสมมตินะกำลังจะเข้า Harvard University โอ้กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยนี้ แต่เขาพูดว่า I'm going to college I'm going to college หรือถ้าไม่ได้เข้ามหาวิทยาลัย I didn't go to college I didn't go to college อ้าว แล้ว college กับ university ตกลงมันต่างกันยังไง แล้วมันต้องใช้อันไหนกันแน่ จริง ๆ แล้วคำว่า college กับ university มันมีความหมายแตกต่างกันขึ้นอยู่กับประเทศด้วยนะคะ จะให้ความหมายว่ายังไง อย่างประเทศไทยของเรา เราใช้คำว่า college กับวิทยาลัย หรือคณะในมหาวิทยาลัย หรือบางทีก็หมายถึงโรงเรียนมัธยมก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วน university Mahidol University เป็นมหาวิทยาลัย ไม่เหมือนกันนะคะ วิทยาลัย college มหาวิทยาลัย university ใน ยู เอส เนี่ยนะคะคำว่า college เนี่ยหมายถึงการศึกษาในชั้นอุดมศึกษา อาจจะเป็นในลักษณะของวิทยาลัยก็ได้ หรืออะไรที่มันเป็นที่เป็นหลักสูตรคล้ายๆกับมหาวิทยาลัยเลย แต่ว่าอาจจะมีหลักสูตรที่ค่อนข้างจำกัด คณะที่ค่อนข้างจำกัด แต่ทีนี้เขาจะพูดกันติดปากเลยค่ะว่าบางที I'm going to college I didn't go to college แม้ว่าจะพูดถึงสถาบันที่เป็น university ก็ตาม เขาก็จะพูดติดปากเหมือนเป็นคำพูดกันเลยอะค่ะว่า college ก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยเห็นทั้งสองคำนี้มันคาบเกี่ยวกันใน ยู เอส ค่ะ ยังมีอีกหลายคำเลยค่ะที่น่าสนใจตัวอย่างเช่น สี่ ปีในมหาวิทยาลัย ส่วนใหญ่บางทีเราก็จะเรียกง่ายๆเลย first year second year third year fourth year ปี หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี สี่ ใช่ไหมของเรา แต่ว่าของภาษาอังกฤษมีชื่อด้วย โอ้โหนะคะ ทุกคนเวลาไปรับน้องเขาก็จะเรียกอ้าวน้องใหม่ freshie ปีหนึ่ง Hey hello you are I am freshie เอ่อจริง ๆ แล้วเขาใช้คำว่า freshman freshman นะคะ เป็นผู้หญิงก็ได้ เป็นผู้ชายก็ได้ใช้คำว่า freshman ถ้าปี สอง เรียกว่า sophomore sophomore ปี สาม เรียกว่า junior junior I'm in my junior year อ้าว junior มันไม่ดูเด็กๆเลย ปี สาม แล้วนะ ไม่เด็กแล้วนะ เพราะว่าปี สี่ เขาเรียกว่า senior senior ทุกคนน่าจะคุ้นกับคำว่า senior thesis senior thesis อ้าวแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเรียนหมออย่างเงี้ยแล้วมันต้องมีปี ห้า ปี หก เราจะพูดว่าได้ยังไงได้นะคะ เราอาจจะพูดว่า fifth year senior sixth year senior ก็ได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้รุ่นพี่รุ่นน้อง สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนก็คือ วัฒนธรรมแบบไทยๆเราอะเนาะเราก็จะมีแบบรุ่นพี่รุ่นน้องรับน้อง แต่ในต่างประเทศโดยเฉพาะ Western culture เขาจะไม่มีแบบความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง แต่ถ้าเราต้องการที่จะอธิบายว่าคนนี้เขาเป็นรุ่นพี่เรา เราอาจจะใช้คำว่า he's my senior ก็ได้เหมือนกันนะคะ she's my senior ถ้าเป็นรุ่นน้องก็ junior ก็ได้ she's my junior he's my junior ก็ได้อยู่ค่ะคำต่อไปค่ะคำว่าชมรม ทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำว่า club Club ใช่ไหมคะ แต่เราอะคิดว่าถ้าเป็น club มันจะต้องเป็นอะไรที่แบบต่อต่อต่อแบบ club เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคำที่เป็นชมรมหรือว่าการรวมกลุ่มกันเพื่อทำกิจกรรมบางอย่างเนี่ยนะคะ เราสามารถเรียกว่า club club มันก็จะมีวิชาเอกวิชาโทอีกใช่ไหมคะ ที่เราเรียกว่า major and minor major and minor อันนี้ก็จะเป็นวิชาเอกวิชาโทนั่นเองค่ะ ทีนี้หลาย ๆ คนที่ผ่านชีวิตมหาวิทยาลัยมาแล้ว หรือกำลังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ เราจะคุ้นกับคำว่า elective elective หมายถึงวิชาเลือกนั่นเองค่ะจำง่ายๆคำว่า elective เนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงใช่ไหมคะ สัมพันธ์กับคำว่า election election elect to elect เนี่ยคือการเลือกนะคะ election elective elect เป็นเกี่ยวกับการเลือกได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น elective นะคะแปลว่าวิชาเลือกค่ะ ทีนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นบ่อย โดยเฉพาะถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยต่างๆ ก็จะเจอ undergraduate or graduate under ใต้ graduate จบการศึกษา ใต้การจบการศึกษาแปลว่าอะไรนะ undergraduate เนี่ยมันเป็น adjective เพื่อใช้อธิบาย เช่น undergraduate program undergraduate education undergraduate student นะคะ หมายถึงทุกอย่างที่มันอยู่ในช่วงปตรีนะคะ ปริญญาตรีนั่นเอง ถ้าเป็น graduate program or graduate education หมายถึงการศึกษานะคะ หรือว่าหลักสูตรในระดับที่สูงกว่าปริญญาตรีก็คือปริญญาโทกับปริญญาเอกนั่นเองค่ะ มีเรียนแล้วก็ต้องมีจบค่ะ เพราะฉะนั้นจบแต่เราต้องจบแบบดูดีมีอลังการมันก็จะมีเกียรตินิยมใช่ไหมคะ แต่ในภาษาอังกฤษถ้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งก็เรียก first class honor ถ้าอันดับสองก็ second class honors first class honors second class honors I graduated with first class honor โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าหน้าอย่างนี้ก็สามารถจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งได้นะ ทีนี้หลายคนคงจะงงแน่เลย semester กับ term semester กับ term ในภาษาไทยเราเรียกเออเทอมนี้เดี๋ยวเปิดเทอมเทอมหน้าเดี๋ยวเราจะอย่างงู้นอย่างนี้ แล้ว semester มันต่างกับเทอมยังไง อันนี้มันคือ U S U K English เลยค่ะ U S จะใช้ semester semester ถ้าเป็น U K จะใช้คำว่า term term อย่างของพี่คณะตอนที่เรียนที่ M U I C นะคะ Mahidol University International College นะคะ เราจะมีเป็น สาม เทอมต่อ หนึ่ง ปี เขาก็เลยเรียกว่า trimester trimester ด้วยค่ะ ก็จะมีแบบนี้ด้วยน่าสนใจ คำว่าปฐมนิเทศนะคะ เราใช้คำว่า orientation orientation แต่ถ้าเป็นรับน้องล่ะ เราใช้แบบนี้เหมือนกันได้ไหม เป็นอะไรอีกเหมือนเดิม วัฒนธรรมไทยของเราเนาะกิจกรรมรับน้องนะคะ อาจจะใช้คำว่า orientation activity หรือบางทีก็ใช้คำว่า initiation ค่ะ initiation หรือบางครั้งพี่คณะก็เห็นเขาใช้ welcoming activities welcoming activities ก็ได้เหมือนกันค่ะ สโมสรนักศึกษาใช้ได้ว่า student association student association ส่วนคำสุดท้ายคือคำว่าวิทยาเขตนะคะ หรือเรียกได้ว่า campus campus นะคะ เช่น Mahidol University ศาลายา campus Mahidol University พญาไท campus อย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถเรียกได้เลยว่า อ๋อ เราเรียนมหาวิทยาลัยนี้แหละ แต่มันมีหลายวิทยาเขต บางทีเวลาเราเห็นวิดีโอใน YouTube มันก็จะมีแบบว่า campus life or my life in the campus อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ campus life เวลาแบบเนี้ยเขาก็อาจจะพูดให้เห็นวิทยาเขตเนี้ย
สมมติที่ศาลายาเนี่ยมันมีอะไรดีบ้างโอ้มันมีของกินนะมันมีนู่นนี่นั่นมันมีสวนมันมี lake มันมีนู่นนี่นั่น
อันนี้คือให้เห็นว่า campus นี้มีอะไรบ้าง campus life แต่ถ้าสมมุติว่าพูดว่า college life หรือ university life อาจจะหมายถึงว่าโอ้ชีวิตของการเป็นนักศึกษาโอ้ university ก็อาจจะพูดถึงในเรื่องของการเรียนในเรื่องของมหาวิทยาลัยเองนะคะ campus จะเน้นไปเรื่องของสิ่งแวดล้อมของสิ่งที่เราจะพบเจอได้ในการอยู่ในวิทยาเขตนั้นๆค่ะ ทุกคนนึกคำไหนออกอีกบ้างคะคำศัพท์ต่างๆ ที่เราต้องใช้ในชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยนึกคำไหนออก คอมเมนต์มาบอกมาคุยกันหน่อยนะคะ